นี่สวยนะครับ ยาริส เอทีฟ ยาริสตัวธรรมดาแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ สวยนะ เดี๋ยวตอนนี้ผม <laughs> ฝั่งนี้ก็รอรถนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ตัวยาริส เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างเนี่ย CO2 นี่ตัวสปอร์ต ตัวท็อป แก๊สโซลีนรองรับ E20 สูงสุด 1,000 เดี๋ยว ทำไมตัวนี้ราคานี้วะ ทำไมในเว็บไซต์ทำไมไม่ใช่ตัวนี้
คิ้วไฟตัดหมอก
อือฮึ
โลโก้
โลโก้ อันนี้ก็คือมันมีเซ็นเซอร์ให้ในหน้ารถถูกไหมโอเค
ใช่ครับผมแล้วก็ตัว
แล้วก็
สเกิร์ตหลังที่เปลี่ยนลาย
ไหนอะ <laughs> เป็นยังไง ไม่เคยมีรถเก่งเลย พูดจริงๆสเกิร์ตหลังเอาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้ ใช่อันนี้จากเดิมที่เป็นอย่างนี้ครับผมเขาจะเปลี่ยนเป็นเส้น
อันนี้มันตัว ATIV ที่อยู่ข้างนอกที่จอดอยู่ข้างนอกเนี่ย
อ่ะ ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับเพราะว่าตัวนี้ที่ปรับปรุงรุ่นใหม่จะเปลี่ยนออกไปฮะตัวนี้จะไม่ได้มีใช้แล้ว
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือยังเป็นราคาเดิม
ยังเป็นราคาเดิมอยู่ใช่ครับ
ตัวนี้600,000แล้วนะเมื่อกี้ 690,000
674,000 ครับผม
เอ้าแต่ทำไมผมเห็นในหน้ารถมันเป็น690,000นะ
ตัวนี้เป็นสีขาวหลังคาดำครับผมมันจะบวกราคาสี
อ๋อหลังคาดำแต่ถ้าเป็นขาวล้วนทั้งหมดเลยก็จะเป็นอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นราคานั้นเลย
ใช่
อ๋อ
เอ้าหกขออภัยด้วยครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไงนี่
ครับผมถ้าเป็นตัวยาริสจะเป็น684เมื่อกี้ผมขอโทษดูเป็นเอทีครับ
684 นี่
อันนี้เป็นเอทีครับ4ประตู
อ๋อ นี่ไง
ถ้าไม่งั้นจะเป็นอันนี้ครับแบ็คลูป684ถ้า
อ๋อ Black Loupe ใช่ไหมเฮ้ยทำไมในนั้นมัน600,000
ใช่ครับ
690,000วะ
690,000สีขาวมุกครับเพิ่มอีก 7,000
เออ อ๋อ อันนี้คือเพิ่มอีกเจ็ด
ใช่แล้ว
อ๋อผมก็ว่าอยู่ทำไม
แต่ราคามันค่อยๆปรับขึ้น
ราคา เออมันต้องแปลกๆวะ
ใช่ครับถ้าเป็น Black Roof Black Roof ถ้าเป็นสีธรรมดาอย่างเช่นพวกสีเขียวสีแดงอะไรครับก็แค่ 684
เออ อ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็คือ
ใช่ครับ
ผมก็สั่งให้เขาเอาสีขาวไปเถอะ <laughs> คือไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเยอะ
<laughs> ได้
คือทุกอย่างมันก็อยู่ในนั้นแหละคือแค่ สีขาวมันรู้สึกว่ามันจะ อะไรสักอย่างนี่เลยเห็นเขาพูดอยู่นะ ว่ามันผสมสียากอะไรสักอย่างเวลาดูแลรักษาสิ
เอ่อ
สีขาวมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ผสมสียากแล้ว
เขาจะมีการเคลือบครับ
อืม
มากกว่าสีอื่นอีกหนึ่งชั้น
อ๋อ
อืม ก็เหมือนกับว่าสมมุติว่าปกติเราจะลงแค่สี metallic ใช่ไหมครับพอสี metallic เสร็จปุ๊บก็เคลือบเงาธรรมดาแต่อันนี้เราลงสี
ครับครับ อืม
metallic เสร็จปุ๊บเขาจะมีเคลือบประกายมุก
อ๋
แล้วค่อยเคลือบเอาอีกที
อ เครื่องเอาอีกทีโอ้
ใช่ครับ
มันวุ่นวายจังเลยเนาะ
ถูกต้อง
วุ่นวายเนาะ
คุณวะ
สีขาวมันจะเป็นอย่างนี้อยู่
เออ
อย่าง
แล้วค่ะ
สีขาวมุ้งวุ่นวายมากเลยเนาะเออ
นี้เลย
อันนี้ถึงได้แบบว่าราคามันถึงได้ up ขึ้น
อ๋อได้อัพขึ้นอีกประเภทหนึ่งเนาะ
มี
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีขาวมุกอะค่ะไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรก็ตามส่วนใหญ่จะแบบราคาจะ
เออ
เอาราคาจะเพิ่มขึ้น
อ๋ออันนี้เพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่นะ7,000 ใช่ปะ
ครับ 7,000ครับใช่ครับ
โอ้ 7,000ก็ถือว่าไม่สูงมากก็พอรับได้แต่บางค่ายล่อเป็นหมื่น บางค่ายล่อเป็นหมื่น
จะอยู่ แล้วแต่ไซส์รถด้วยเพราะอย่าง
อ๋อ
Fortuner ก็12,000ครับกระบะก็เพิ่มขึ้น10,000อะไรอย่างนั้น
อ๋อ
แต่นี่ก็เป็นเก๋งเล็กเขาก็เลยแค่ 7,000
อ๋อครับครับ ขนาดรีโวตอนนั้นไอตอนที่มันเปิดตัวกับตอนณปัจจุบันราคา
ราคาโอ้โหต่างกันเยอะ ครับ
ตัวนี้750,000
ค่ะ
ปัจจุบัน
ก่อนหน้ามันนะเชียง770,000
7
770,000สักพักหนึ่ง790,000เออ800,000เถอะถ้างั้น
ปัจจุบันนี้800,000แล้ว
800,000นะครับเออผม
แต่ขึ้นมาแปดแล้ว
เดี๋ยวอธิบายภายในให้ดูหน่อยครับ เข้าไปดูหน่อยเลยครับ อยากเห็นภายในครับภายในเป็นยังไงเอ่ยเพราะว่าผมเคยนั่งแต่ของน้องเก่าๆอ่ะ เดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับผม ภายในตัวนี้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังจากโรงงานครับตัดได้สีน้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงินอ๋อตะเกียบปลอม
สะเทือนใจมากครับ
มัน
ใช่
ก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วผมว่านะเออเดี๋ยวนะ
ได้ได้ฮะ แต่ก็พวงมาลัยก็จะเหมือนกันครับเป็นเย็บพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับผมเป็น
พวงมาลัยเป็นแบบไหนครับ อือฮึ
เป็นระบบที่ว่าช่วยในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะแปรผันตามความเร็วของเครื่องยนต์ก็คืออย่างเช่นเราใช้ความเร็วต่ำพวงมาลัยก็จะหักง่ายขึ้นในกรณีเรากลับกัน
อ๋อคล้ายๆกับอันนี้มันไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหม
ครับผมเป็นไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าเหรอ
ใช่ครับไฟฟ้า
อุ้ยอ๋อแสดงว่าผมจำภาพลักษณ์ของการเป็นกระบะเยอะเกินไปเพราะว่ากระ
กระบะปัจจุบันก็
บะตัวนี้มันยังไม่เป็นไฟฟ้ามันยังเป็นไฮดรอลิกอยู่
ครับผม ตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับผมเป็นพวงมาลัย
อืม
EPS ครับ
อ๋อ
โอเค
ถุงลมตัวนี้มันมีกี่ใบ
7 ลูกครับผม
เจ็ดอ๋ออ๋อใช่ใช่เก่งเก่งจะเจ็ดใช่ใช่
ใช่ครับ 7ตำแหน่ง ใช่ครับผมมีคู่หน้า2ครับผมเสา A นะครับอีก2 ลูกม่านด้านข้างนะครับแล้วก็หัวเข่า
หัวเข่า อ๋อ
แล้วก็ตรงตะเข็บเบาะด้านนี้
แต่เก็บเบาะอ๋อก็คือตู้มันยังไงเนี่ย
ใช่ครับแต่กันครับผม
มันจะตู้มยังไงวะเนี่ย
ตู้ตรงนี้จะออกมาประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือแบบ
กันเอวกระแทกครับผมลูกค้า
อ๋อครับ ไม่เคยครับ <laughs> ไม่เคยครับ
ไม่ใช้ดีนะครับ
ไม่ใช้ดีที่สุด
เพราะว่า
ไม่รู้
ใช่
แค่ว่ามีแต่ไม่ใช้ดีกว่า
เออไม่ใช้ดีกว่าเอาง่ายๆเหอะจะขับรถชนใครเหอะขอร้อง
ใช่ ใช่ครับผม ถ้าเป็นตัวท็อปสุดก็จะมีเสริมขึ้นมานะครับจะมีระบบแจ้งเตือนนะครับการออกนอกเลนใช่ครับผม
ครับ อ๋อมีแจ้งเตือนใช่ไหม
LDA นะครับกรณีที่ว่าเราขับออกนอกเลนโดยที่ไม่ใช่ครับไม่ได้เปิดไฟ
อืม เผลอใช่ไหมเผลอเผลอเผลอ อือฮึ
เลี้ยวก็จะมีเสียงร้องแจ้งเตือน
อ๋อ อ๋อแบบว่าคือร้องจนน่ารำคาญอะนะ
ใช่ครับแค่ปิ๊บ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 
เดี๋ยวนี้มันมีระบบ auto start stop ด้วยใช่ไหม
มีครับใช่ครับ Auto Start Stop ครับผม
อืม ครับผม
แล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนครับ TCS ที่ว่าจะมีตัว
อืม ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้อ๋ออันนี้ก็เป็น
จับคันหน้า ใช่ครับผม
อ่
ตัวนี้
กล้องมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ
ครับผมกระจกหลังใช่ครับกระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติครับผมมีกล้องหน้ากล้องหลังให้เรียบร้อย
อืม ครับผม กล้องหน้ากล้องหลังให้อ๋อกล้องหลังมันติดตั้งยังไงเนี่ยมันติดตั้งแบบไหนอ๋อแบบนี้เหรอ
ครับผม นี่ ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็ เออ
จากศูนย์ออกมาถ้าสมมุติเราติดตั้งเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนกันครับ
ออกแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ผมงงไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ย อันหน้ามันทำไมมันเกรดธรรมดาธรรมดาทำไมข้างหลังมันพรีเมียมจังเลยเนี่ยจริงไหม จริงไหมเนี่ยผมว่านะทำไมมันไม่ทำให้มันเหมือนกันไปเลยวะ
ให้เหมือนกันไปเลย
เออจริงไหม เนี่ย
กลายเป็นว่าข้างหลังดูดี
ข้างหลังดูดีกว่าเฮ้ยเวลาเราขับรถมาเฮ้ยมันข้างหลังเพลินดีเว้ยแต่พอมองข้างหน้าโอ้โห
อันนี้ก็นอกจากถ้าหน้าหลังนอกจากกล้องบันทึกก็จะมีกล้องถอยด้วย
ของถมดีๆนี่ กล้องถอยด้วยอ๋อก็คืออันนี้แสดงผลที่หน้าจอถูกไหม
ใช่ ที่หน้าจอใช่ครับผมแต่ว่าคันนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ
อ๋อที่หน้าจอ อ่ะไม่มีเซ็นเซอร์เหรอ
ไม่มีเซ็นเซอร์
ใช่ค่ะเพราะว่ามีกล้องถอยแล้ว
มีแค่กล้องถอย
อ๋อ ได้เซ็นเซอร์ที่ผมไปอ่านมามันอยู่ตรงไหนวะมันมีเซ็นเซอร์รอบคันอะไรประมาณนี้ไหมหรือยังไง
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือต้องติดตั้งเอง
ใช่ครับต้องติดตั้งเอง
อ๋อ อืม ทุกอย่างตอบโจทย์หมดเปาะเบอะ
ใช่
พอรถบางรุ่นที่แบบมีกล้องหลังอยู่แล้วเนี่ยบางทีก็คือแบบไม่มีเซ็นเซอร์
ไม่มีเซ็นเซอร์
อ๋อไม่จำเป็นไม่จำเป็นคือไม่จำเป็นก็ได้แต่บางคนมีทั้งกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์พร้อม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วมันก็จะดังแบบน่ารำคาญมาก อันนี้จริงๆครับอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้จริงๆคือแบบเฮ้ยมันยังไม่ชนน่ะ
เวลาถอยแม่งกะระยะ ยัง ไม่ถึงใช่
มันยังไม่ชนแต่มันดัง น่ารำคาญถูกไหมเออ แล้วฝาท้ายส่วนใหญ่มันเปิดทางไหนนะ
ขออนุญาตนะครับ
มันแบบ เอาเปิดอย่างนี้
ใช่ครับก็จะมีตัวหมูจับครับ
อืมอ๋อ
ตัวนี้เป็นชุดซ่อมลมยางครับลูกค้า
ไม่มียางอะไหล่
ไม่มีอะไรครับใช่ครับแต่เราสามารถถอดบล็อกออกมาได้ครับถอดบล็อกออกมาแล้วซื้อยางมาใส่
ตายแล้ว ซื้อยางอะไหล่ถ้า
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวไข
ที่ศูนย์ อ๋ออันนี้ก็คือต้องใช้ไขควงไขถูกไหม
ใช่ครับ ตัวยางอะไหล่ครับผมแนะนำว่าซื้อติดต่อร้านทางด้านนอกก่อนเพราะว่ามันจะมีบางคันนะครับที่ลูกค้าออกไปครับผมแล้วเขาไปเปลี่ยนแม็กเลย
อืม
ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวเริ่มต้นครับที่เป็นล้อกระทะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ออกไปปุ๊บเอาไปเปลี่ยนแม็กเขาก็ turn ล้อขายกับทางร้านด้านนอกเลย
อืมอันนี้มันเป็นชุดซ่อมเนาะ
ใช่ครับชุดซ่อมยาง
โอ้เหมือนกับอันนั้นเลยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวใช่ครับน้ำยาอุดรอยรั่วครับจะใช้คู่กับชุดซ่อมครับผม
อ๋อครับ โอ้แต่ซื้อน้ำยานี่ก็บานนะไทยเหมือนกันนะ <laughs> เอาเรื่อง
ก็ประมาณ
เอา
ขวดละ2
2,000 กว่าบาทใช่
เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ผมถ้าลูกค้าออกไปส่วนใหญ่จะบอกลูกค้าว่าถ้ามันรั่วนิดหน่อยครับ
เออ
อย่าใช้ ให้ขับหาครับให้เติมลมให้เต็มแล้วขับหา
ร้านเปล่า
อ๋อ
ร้านเปล่าเลย ใช่ครับเพราะว่าถ้าใช้ ปุ๊บ
ครั้งเดียว
ขวดมันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว
เออใช่ถูก <laughs> จริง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 อันนี้เรื่องจริงเราไม่เถียงเราไม่เถียง
ใช่ครับใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะซื้อติดรถไว้อีกทีหนึ่งราคาค่อนข้างแรง
อืมครับ อันนี้เดี๋ยว
อันนี้ก็ถอดออกได้ครับ
ส่วนอันนี้เอาออกได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเวลาเอาลงอะ <laughs> เอาลงยังไงอ๋อก็คือแบบ
อ๋อ ใช่ครับถอดออกอันนี้ถอดออกได้ใช่ฮะเราสมมติเราจะเอาของใหญ่ๆเข้าอย่างเงี้ยถอดเขาออกเลย
อ๋อคล้อง อืม อ๋อก็คือถอดออกแล้วก็โยนทิ้งไปเลย <laughs> อยู่
ไม่ทิ้งค่ะไม่
ทิ้งเอาไว้ทิ้งถอดได้ก็ถอดได้
ถอดออกได้
โอเค
อ๋อแล้วก็แบบนี้เนาะ
อ่าใช่
ใช่ครับบอก
เออ
บอกได้
อ๋อครับ
10 10ค่ะ
ครับอืม อ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่เออโอเค
อันนี้คือบอก เลื่อนเบาะหน้าเลยครับ
ผมจะคือถ้าเป็นผมนะผมจะเป็นคนหนึ่งอันนี้เบาะหน้านี่คือสุดแล้วใช่ไหม
ครับเบาะหน้าเมื่อกี้ไม่สุดคือ
อันดันมาสุดยัง คือเวลาผมเลือกรถอะผมจะเลือกแบบว่าหนึ่ง
นั่งสบายสบาย
นั่งสบายๆสอง เออเดี๋ยวอันนี้เซลล์สูงเท่าไหร่นะลองไปนั่งข้างในให้ผมดูหน่อย
ครับอ๋อผมสูง180
อ่ะลองดูครับ ลองดูซิว่าเดี๋ยวอันนี้
ขอโทษขอโทษคุณคิม
ไม่เป็นไร
ค่ะดีนะคะ
โอเคโอเคอ่ะลองดูสิมันเหลือเท่าไหร่เหลือเยอะไหม
ขออนุญาต ครับผม
หัว
ประมาณ 10 เซนได้ครับ
ล่าง 10 เซนได้อ่ะ
ใช่ครับ
นั่งสบายไหม
แต่ขาผมขาจะยาว
คือ ตีนิดนึงอ๋อ
จะติดนิดนึงใช่ครับ
อ๋อสุดอันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมอันนี้คือตำแหน่งที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
เออเผื่อไอ้พวกขายาวไม่ใช่หรอกเวลาขับรถ แต่ผมว่าผม
ถ้ายาเรียนก็ต้องปรับเบาะเข้าไปอีก
ต้องปรับเบาะข้างหน้าเข้าไป
เออแต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมัน เบาะรองนั่งมันเหมือนสั้นๆนะผมว่านะ
ใช่
มันเหมือนสั้นนะเพราะ
ครับผมเพราะว่า
มันคงจะใช้ประมาณไซส์เนี้ย นี่ประมาณไซส์นี้ในการออกแบบคิดว่า
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นยาริสนะคะจะเป็นผู้หญิงนะขับเยอะเพราะว่า
ลอง
อ๋อ
ในส่วนอันนี้คือขึ้นลงสะดวก
อืม เดี๋ยวลองดูสิ ผมก็ไม่เคยเออ
แต่ถ้าเกิดผู้ชายนั่งอะค่ะก็คือไม่อึดอัด
ไม่อึดอัดครับ
กว้าง
ไปแล้ว ตรงไหนวะ
ได้ไหมครับ
เออก็ได้อยู่นะ แต่ผมมันคนที่แบบ
ได้ครับเดี๋ยวลูกค้าปุ๊บเดี๋ยวผมลองนั่งข้างหลังนะให้ดูช่องระหว่าง
ได้ครับ เราต้องระหว่างขานะครับไอตัวนี้มันเป็นไอตัวนั้นใช่ไหมตัวนี้ก็เดี๋ยวข้างหลังมันมีที่เสียบ
ใช่ครับ
อะไรบ้างไหม
มีสาย USB ครับผมสามารถเสียบได้สองช่องครับ
กี่ช่อง สองช่องอ๋อ
ใช่ครับขออนุญาตนะครับลูกค้าผม
เดี๋ยว
หยิบเอาไว้ก่อนครับ
ลงไปเลย เห็นปะ อ๋อสองช่องใช่ไหมเหมือนกับคล้ายๆกับ
นี่ครับ สองช่อง
ตัว
ครับผม
คาโรนาอันติสตัวหนึ่งประมาณเออโคโรล่าโคโรล่า
โคโรล่าใช่ครับ ใช่ครับผม
ผมก็เรียกแต่โคโรนาตลอดเลย มันจะกลายเป็นโคโรนา
อ่ะเมาเมาเลยนะครับ <laughs>
เมาเลยครับ <laughs> ไม่ไหว พวงมาลัยเออเนี่ยผมชอบตรงเนี้ยจอตรงเนี้ยมันดีนะ
ครับผมช่วยแสดงสถานะ
ใช่มันแสดงสถานะหมดคล้ายๆกับรีโวอะ
ใช่ครับ
รีโวตัว E พัทตัวเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีแสดงผลหมดอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้จอก็เป็นจอสัมผัสใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นอยู่ จอสัมผัสจอสัมผัสครับผมใช่ครับสามารถเล่นคู่กับAndroid Auto ได้ครับผม
Android Auto ได้แล้วก็อะไรบ้างนะครับ
ใช่ฮะ ที่เหลือจะได้ Android Auto เชื่อมบลูทูธครับผมแค่นั้นครับตัวนี้ยัง
อ๋อ
Apple CarPlay ถามว่าเสียบได้ไหมเสียบได้ครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นแบบว่าใช้งานเต็มรูปแบบได้
อืม แต่ก็ผมถือว่าโอเคอยู่นะอันนี้ขนาดเท่าไหร่นะ8 นิ้ววะ
อ่า
แปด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 หรือเท่าไหร่8 หรือ 7อะ มันมีบอกไหม
คาดว่า7นะครับลูกค้าครับผม
อ๋อน่าจะ7ครับ
นิ้วครับผม
แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้
แอร์เป็น auto ใช่ครับ
ก็คือ อ่า ไม่อิสระซ้ายขวา
ไม่อิสระซ้ายขวาใช่ครับผม
อ๋อครับ อืม ไฟก็เหมือนอย่างนี้
ใช่ใช่
มับเออมีกระจกแต่งหน้าให้
มีกระจกให้ใช่ครับ
สองฝั่งเลย
สองฝั่งเลย
ชอบเลย เดี๋ยวนี้ผู้ชายแต่งหน้าเยอะกว่าผู้หญิงอีกนะขอบอก
<laughs>
ไม่มีบ้างนะครับนะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องให้หน่อยครับ
ได้
อันนี้มีปุ่ม push start ให้โอเค
สตาร์ทครับใช่ครับ
แล้วทำไมมันดังอะไรดังอะไรจี้จี้จี้เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้กล้องครับผม
อ๋ออันนี้ฝาหน้าเปิดแล้วเนาะเดี๋ยวดูเครื่องให้หน่อยครับ โอเค ปิดง่ายผมชอบตรงนี้แหละมันปิดง่าย ดูที่เครื่องสิ เครื่องตัวนี้ก็เป็น
เครื่อง1,200 ซีซี
1,400 ซีซี
ใช่1,200 ซีซี96 92แรงม้าครับผม
92แรงม้าอันนี้ก็ขับหน้าเนาะ
การ ครับผม
ขับหน้า
อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตร
ความเร็วเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าความเร็วนะครับถ้าตีมาตรฐานที่เคย test ว่าประหยัดสุดๆนะลูกค้า
อ๋อครับ
จะอยู่ที่ว่าความเร็วไม่เกิน 80 รอบเครื่องไม่เกิน 2,000 รอบ
ไม่เกิน ไม่เกิน2,000รอบอ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลปุ๊บจะแปรผันตามที่ว่าเรากดคันเร่งด้วย
อ๋อครับ
ใช่ถ้าเรายิ่งกดลึกปุ๊บ ถ้าอย่างยาริสแต่ผมมองว่าถ้ารอบเครื่องที่เขาจะกินน้ำมันจริงๆก็คืออยู่ที่ว่าเลย100ขึ้นไป เขาถึงจะค่อนข้างกินน้ำมัน ครับ
อืม
แต่ถ้าขับเรื่อยๆชิวๆ ก็
อืมครับครับ
ประหยัดเลยครับผม
เพราะว่าคนที่ผมมา ก็คือแฟนผมก็คงจะขับรถไม่เร็วขนาดนั้นหรอกมันไม่ใช่ผม
ไม่เร็วขนาดนี้ นะ
ไม่ใช่ผม ผม400 405เลยไม่เคยขับธรรมดาเนี่ยนะ
แต่ว่า ลูกค้าขับกระบะมาปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับรู้เลย คือเรามาเจอเครื่อง1,200น้องสาวผมก็ออกไปเลยแหละน้องสาวผมออกไปครั้งคันหนึ่งแต่ทีนี้ผมก็ยังไม่เคยขับรถน้องสาวก็เลยไม่รู้ว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันไหมเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่ากับตัวนี้ซึ่งมันต่างกันเยอะ ตัวนี้มัน up จาก80
86แรง
89 89ใช่ไหม 80
ใช่ 86
นะ
86ครับ
86อ๋อมันเป็น 92
ใช่ครับเอามาเป็น 92ใช่ครับ
เออปั๊บ
ขึ้นมา6แรงม้าครับ
หกตัวแรงบิดก็เพิ่มขึ้นไม่รู้เท่าไหร่กี่ตัวไม่รู้ผมจำไม่ได้
ครับ ผม
อืม น่าสนใจอยู่นะแต่ถ้ามันมีรถ test ได้ตัวนั้นมันเป็นอะไรเอทีบเหรอ
ใช่ค่ะเซนจะเป็นตัว AT
อ๋อได้อยู่นะ ถ้า A ทีม
จริงๆถ้า Active ถ้าลูกค้าอยากเทียบเรื่องคันเร่งหรืออะไรครับสามารถได้ครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์ครับบล็อกเดียวกัน
อ๋อถ้าบอกคือจะทดสอบแรงม้าเฉยๆครับเพราะว่าตัวนี้มัน1,090แรงม้าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้1,090เอ้ย1,090กิโลกรัมผู้ผิด โอ้ถ้า1,090แรงม้านี่พอดีเลยครับอย่างกับซุปเปอร์คาร์นะฮะ
โอ้ ปืนปาดเลย
ชอบนะชอบนะ
ชอบเลย
ชอบนะ ขนาด150แรงม้าเนี่ยเหยียบไล่ไอ้พวก200แรงม้ายังสบายๆอยู่นะตรงนี้ เออ อันนี้ มันใช้น้ำมันเครื่องอยู่4ลิตรเนาะ
ใช่ครับ
4ลิตรนะครับตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเบรกก็น่าจะอันนี้น็อตอะไรวะน็อต3กับน็อต4เออใช้ได้2ตัว น็อต3น็อต4แล้วก็ คือมันคือด้วยความที่ตัวเองมันชินกระบะมันก็เลยไม่เห็นอันนี้
เสียง
ไม่ อันนี้คือแบบรูปแบบเก่ามากเลยนะอันนี้เก่ามากเลยนะ อันนี้ก็เป็นหม้อน้ำ
นะ
หม้อน้ำก็น่าจะใช้ประมาณสักแกลลอนหรือ2แกลลอนนี่แหละ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ครับผมโดยประมาณ
อันนี้เดี๋ยวมันเป็นพัดอันนี้มันเป็นพัดลมไฟฟ้าเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอันนี้คือพัดลมไฟฟ้า หน้าตาสวยใช้ได้ครับ ชอบนะผมว่านะลูก อันนี้คือเซลล์เคยทดลองขับแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เซลล์ครับอยู่ครับ
ใช่ขับอยู่ค่ะ
อ๋อใช่
ขับรถส่วนตัวค่ะใช่
อ๋อ แล้วรู้สึกเป็นยังไงมันฟืดฟืดมัน
สำหรับเครื่อง1,200ค่ะการขับขี่ค่อนข้าง smooth ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเกียร์หรือว่าการที่ขับอยู่แล้วคืออัตราการเร่งเนี้ยค่ะค่อนข้างที่ smooth ไม่ได้อืด
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้อืดอ๋อ
ไม่อืดค่ะเครื่อง1,200ก็จริงแต่ว่าการขับขี่ไม่อืด
ไม่อืดอ๋อ
ใช่
มีแต่คนด่ามาว่าอืด
อืมสำหรับหนูมัน
ผมก็เลยต้องการลองเหมือนกันว่ามันอืดจริงไหม
ไม่อืดขนาดนั้น
อยากลองมาก
ถ้าอย่างลูกค้าที่ขับกระบะมาครับ
ครับ
ไปลองครับ
จะใช่จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้จะเครื่องประมาณ1,200
อืดครับผมแจ้งเลย
2,400 อยู่แล้ว
2,400
อ๋อใช่ครับใช่
ใช่แต่
การ
ครับตัวนี้
อันนี้คือเก่ง
ตอบสนองก็ต่างกัน
มันเป็นหัวฉีดรุ่นเดิมแล้วก็มันอยู่ที่น้ำมันด้วย ถูกต้องครับว่าตัวนี้มันรองรับได้สูงสุดก็คือ E 20
E 20
ไม่มากกว่านั้นอ๋อแค่นี้ก็พอแล้วมั้งผมว่า <laughs> ไม่
ไม่อย่าลงไปถึง85เลย85ไม่ดีต่อเครื่องยนต์ครับผม
E 85 เออ
ผสมสารเยอะไป
มันผสมเอทานอลเยอะเนาะ
ใช่ครับ
85%
อาจจะเปอร์เซ็นต์เยอะไป
เออแต่ตัวนี้มัน
ไม่
แต่ถ้าแนะนำก็คือ
จากเมื่อกี้ที่ขาติดครับตอนนี้ขาไม่ติด
ไม่ติดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่โอ้ประมาณไม้บรรทัดเล็กครับ
ไม้บรรทัดเล็กเนาะโอเค
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วไอ้ตรงนี้เป็นห้องเก็บของเล็กๆไว้ซ่อนอะไรวะเนี่ย
ใช่ครับ
ไว้ซ่อนอะไรวะเนี่ย
อาจจะไว้ใส่หรือว่า
ขาไม่ได้ติดตัวนี้มันมีลำโพงอยู่ อันนี้กี่ตัวปะ ลำโพงกี่ตัววะ4ตัว5ตัว